หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวแปรและก็ชนิดของข้อมูลแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการเขียนโปรแกรมเพื่อเป็นการแสดงผลข้อมูลที่เก็บไว้ในตัวแปรนะครับ เรามาเริ่มเขียนโปรแกรมกันดีกว่าครับ ผมขอลดขอลบส่วนนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ include iostream เข้ามา แล้วตามด้วย main ของโปรแกรมครับ ผมจะเริ่มจากการประกาศตัวแปร int ก่อนนะครับ จะตั้งชื่อว่า number หนึ่ง ให้เท่ากับ ยี่สิบ ปิดด้วย semicolon เราก็จะมาลองให้มันแสดงผลออกทางหน้าจอเลยนะครับ เราจะทำให้มันแสดงผลมาได้ไงครับ เราต้องอ้างอิงถึงตัวแปรที่เราได้ตั้งชื่อไว้ก็คือ number หนึ่งครับ แล้วก็ปิดด้วย endline เรามาลอง compile ดูครับ compile ผ่าน ลองรันดูครับ number หนึ่ง ก็จะโชว์ขึ้นมาให้ว่าเท่ากับ ยี่สิบ นะครับ เท่ากับ ยี่สิบ ก็เท่ากับค่าที่เราเก็บไว้ใน number หนึ่ง นะครับ ต่อไปเราลองมาประกาศตัวแปรที่เป็น int อีกตัวหนึ่งนะครับ number สอง ให้เท่ากับ ห้าสิบ ก็ลองสิออกมาถ้าทำเหมือน number หนึ่งครับ พิมพ์คำสั่ง cout แล้วก็ตามด้วยตัวแปรที่เราได้ตั้งชื่อไว้ มันก็จะแสดงผลค่าที่เราได้เก็บไว้ในตัวแปรนั้นๆครับ ต่อไปก็จะเป็น char นะครับ ใช้สำหรับเก็บตัวอักษรตัวอักขระหนึ่งตัว ผมจะตั้งว่า text เท่ากับ a ก็ปิด ตอนเราใช้ char นะครับ ใช้ในการเก็บค่าอะไร เราก็ต้องคร่อมด้วยเครื่องหมาย single quote นะครับ เพื่อจะได้เก็บค่านั้นๆนะครับ ผมก็จะลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัว A ได้แสดงขึ้นมาแล้ว ตัว A คือค่าที่เก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า text ครับ อ่ะ และถ้าเราสมมุติว่าเราจะแสดงผลอักขระสองตัวตัวใน char บ้างนะครับ เราจะทำได้ไหมมาลองดูกันดีกว่าครับ ผมจะใส่ตัว B เข้าไปในในตัวแปรนี้นะครับ ดูว่ามันจะแสดงผลไหม ผมจะลอง compile ดูครับ มันก็จะแสดงผลแค่ตัว A ครับ เพราะชนิดของข้อมูลcharนะครับ สามารถเก็บอักขระได้แค่เพียงตัวเดียวนะครับ และถ้าหากเราต้องการเก็บข้อความนะครับ จะทำยังไงกัน ในเมื่อcharเก็บอักขระได้แค่เพียงตัวเดียว แล้วก็ทำอย่างนี้ครับ ผมก็เลือกใช้ชนิดข้อมูลcharนี่แหละ แล้วก็ประกาศตัวแปรเป็น str ให้มี array อยู่ด้วยครับ กับผมจะพิมพ์ว่า welcome อ่า ทีนี้เราก็ได้ string มาแล้วนะครับ ลองมาแสดงผลดูว่าจะออกไหมครับก็ตามด้วยชื่อตัวแปรที่เราได้ตั้งไว้ ลอง compile ดูครับว่าผ่านไหม ผ่านครับ นี่ครับ test string ก็แสดงข้อความ welcome ต่อไปเราก็จะลองมาประกาศตัวแปรที่เป็นจุดทศนิยมกันบ้างนะครับ เริ่มจาก float ก่อนเลยครับแล้วก็ประกาศ double ไปพร้อมกันเลยนะครับ จะได้อธิบายพร้อมกัน ต่อไปก็ทำการแสดงผลค่า แสดงผลค่าของ double ลอง compile ดูครับ ค่าของทั้งสองตัวนี้ก็จะไม่แตกต่างกันมากนะครับ แต่ข้อแตกต่างของ float กับ double ก็คือ float จะใช้ในการเก็บข้อมูลที่มีขนาดเล็กครับ ส่วน double จะใช้ในการเก็บข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ ถ้าหากเราใช้ double ในการเก็บข้อมูลที่มีขนาดเล็กนะครับ ก็จะทำให้สิ้นเปลืองหน่วยความจำไปได้ครับ และถ้าหากเราใช้ float เก็บข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ ก็อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ครับ ส่วนใหญ่ที่นิยมใช้กันนะครับ ก็จะเป็นชนิดข้อมูล double นะครับเอาละคราวนี้เราลองมาใช้ boolean กันบ้างครับ boolean ก็จะแสดงแค่ค่าจริงกับเท็จนะครับ อย่างที่เคยบอกมาแล้ว มันก็จะแทนค่าจริง แทนด้วยเลขหนึ่ง ส่วนเท็จแทนด้วยเลขศูนย์ครับ ลองมาดูกันครับว่ามันจะเป็นจริงไหม ผมจะตั้งโจทย์ว่า สี่ น้อยกว่า หก จริงไหม ลองดูกันครับ ลองรันดูครับ มันก็จะขึ้นเลขหนึ่งครับ คือ สี่ น้อยกว่า หก จริง ต่อไปเราก็ลองให้มันแสดงเป็นค่าเท็จบ้างนะครับ จะตั้งว่า ห้า มากกว่า สามร้อย ลอง compile ดูครับ โปรแกรมก็จะแสดงเลขศูนย์ครับ ก็แสดงว่า ห้า ที่โจทย์บอกว่า ห้า มากกว่า สามร้อย นั้นแปลว่าไม่จริงครับ